ตอนนี้แฟนๆหน้าเวทีมาก็ จองโต๊ะกันเรียบร้อยแล้วครับที่นี่โต๊ะใบละ100นะครับผม โต๊ะ ที่ตัวละ100นะครับผม เรียกว่ามีพันโต๊ะนะฮะวันนี้นะฮะ ตอนนี้แฟนคลับก็มา บอกว่ามาเตรียมนั่งเรียบร้อยแล้วนะฮะ นะฮะ
พระเอกคนซื่อคนที่ชื่อรุ่งฟ้า อย่ารอเวลา ที่จะมา ชิดใกล้ ช่วยกันติดตามช่วยเป็นกำลังใจ รอแล้วเมื่อไร ท่านคงได้ นั่งชม ช่วยเชียร์ให้ดังดังสักครั้งได้ไหม อย่าคิดเปลี่ยนใจ ให้ห่างไกล จากผม ผ่านไปหลายปี ให้เป็นที่ นิยม ฝากเสียงตามลม ชมบ้านบารมี มีงานเมื่อไรหาผมไป แสดง ฉากไฟ สีแสงผมแสดงเต็มที่ช่วยกันเมตตา ช่วยการันตี ไม่ดังเล่นดี ก็มีให้ ดู ขอบคุณแฟนๆที่เหนียวแน่นอย่างนี้ มองหน้าเวทีน้ำใจที่มีพรัง พรู ที่พูดว่ารักก็เพราะผมอยากให้รู้ ท่านที่มาดู คือผู้มี พระคุณ แสน ผมแสดงเต็มที่ช่วยกันเมตตา ช่วยการันตี ไม่ดังเล่นดี ก็มีให้ดู ขอบคุณแฟนๆที่เหนียวแน่นอย่างนี้มองหน้าเวทีน้ำใจที่มีพลัง ครู ที่พูดว่ารักกับเราอยากให้รู้ คนที่มาดู คือผู้มี พระคุณ ที่